สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับเนาะกับเกม Lucky Neko ท่านผู้ชมอ่ะจัดดูหน่อยว่าแมวนรกนะครับเนาะทุน 5,000 จัดไปเลยผมมา 4,500 นะครับเนาะ ลุ้นดูหน่อยดิจะเป็นจังไดนะครับเนาะเกมนี้ก็ลุ้นแบบไม่มีการให้เราหมุนเราอะไรเลยคือเราเสี่ยงดวงอย่างเดียวท่านผู้ชมเกมนี้ Lucky Neko ที่ว่าผมไม่ค่อยชอบซื้อผมชอบ bet เอาอ่ะอันนี้ก็ลองซื้อดูนะครับว่ามันจะคุ้มไหมถ้าไม่คุ้มก็ต้อง bet เหมือนเดิม เอามาคูณ6กับผมคืนนี้คือเสี่ยงตัวคูณอย่างเดียวเลยเกมนี้ท่านผู้ชม มา96สวยมาดีครับมาดีมาดีนะครับมาดีแบบนี้มาดีเอาเรียบร้อยสวยผมไปเกิด เอาได้อยู่ครับผม360มา โอ้โหก็ถือว่ามาดีครั้งแรกที่ว่าผมซื้อรางวัล future เลยเนี่ยท่านผู้ชม ปกติซื้อมันไม่เข้าเลยต้อง bet เอาเองสวยผมมา144โอ้ยจัดไปครับผมมา 2,400 เลย 2,400 <laughs> เลยท่านผู้ชม เอาดิเอาดิ ครึ่งทางแล้วนะครับเนาะครึ่งทางแล้วตอนนี้เมื่อกี้เราจัดไป 4,500 นะครับเนาะ เอาเรียบร้อยผมบ้างนี้เรียบร้อยสวยครับผมมา800จัดไป มา 3,000 ก็อุ่นใจแล้วท่านผู้ชมอย่างน้อยก็เจ็บไม่เยอะแหละถ้าเกิดมันไม่เข้านะ ถ้าไม่เข้าก็เจ็บไม่เยอะ เอาเรียบร้อย โอ้โห ซื้อไม่เคยบวกสักครั้งเลยท่านผู้ชมเกม Lucky Neko เนี่ยเกมแมวนรกเนี่ยท่านผู้ชมไม่เคยบวกสักครั้งเลย อ่ะได้มา3,300ท่านผู้ชมโอ้ยอย่างว่าไปผมเราสูตรเดิมอ่ะเกมนี้ต้อง bet เอาเองนะครับเนาะ เกมนี้ต้อง bet เอาเองผมซื้อทีไรไม่เข้าทุกทีเลยต้อง bet เอาเองตลอดนะครับเนาะไม่แนะนำให้ซื้อเลยท่านผู้ชมเกม Lucky Neko นะ แต่เกมอื่นก็พอได้นะแต่เกมนี้ซื้อไม่เข้าเลย เพราะว่ามันไม่ได้ลุ้นแบบการหมุนการอะไรเลยคือว่าเราแบบซื้อแบบเสียแบบสุ่มนิ่มๆไปเลยอ่ะ มันไม่แตกต่างอะไรกับแบบว่าเรา bet เองอ่ะเรียบร้อยผมสวยงามมา180จัดไป โอ้ยเอาสวยผมมา15โอ้ยอย่างว่าสวยตรงไหนวะ60เฮ้ย scatter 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 ว่ายังไงครับผมว่ายังไงครับผม มาไหมโอ้โหเอายังมีหวังท่านผู้ชมยังมีหวังว่า ยังมีหวังยังมีหวังว่ายังไงว่ายังไง ฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยครับผมโอ้ยเข้าจนได้ โอ้โหเป็นยังไงเป็นยังไงล่ะหมานด้วย bet 100โอ้โห เป็นยังไงเมื่อกี้เราซื้อ bet 60ไปแค่ 4,500 นี้เราซื้อ bet 100ที่ราคา100นะครับเนาะ โอ้ยเป็นยังไงเราซื้อไม่คุ้มจริงๆนะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับเอาเรียบแล้วผมคูณมาเร็วมากไปเยี่ยงเข้าไปโอ้ย 1,000 กำคุยยังไม่กำไรเลยท่านผู้ชมยังไม่ได้ทุนคืนเลยนะ ทุนเรามา 5,000 นะมา160สวยผมมา เรียบร้อยหน้าสั่นไป1ดอกโอ้ยเอามา 1,500 แล้วก็คูณมันก็เหมือนจะมายากด้วยท่านผู้ชม มันไม่ใช่คูณตายตัวหรือว่าคูณแบบชนิดแบบว่าแตกแล้วคูณขึ้นอัตโนมัติมันไม่ใช่ มันเป็นคูณลุ้นจากแมวเลยอ่ะ คูณคือมายากมากอ่ะ คูณทุนครับผม5,000ได้ทุนคืนแล้วท่านผู้ชมเหลือ3รอบก็กำไรนะครับเนาะเอาเรียบร้อยไปยังไปโอ้ย2,500สวยอย่างน้อยก็กำไรมา2,500แล้วท่านผู้ชมมาเจ็บไม่เยอะเจ็บไม่เยอะนะครับเนาะ เหลืออยู่3รอบมาหนักๆหน่อยมา หนักๆหน่อยมาโอ้โหอย่างวะ2รอบสุดท้ายเอ้าเรียบร้อยเปียงเข้าไปโอ้ยสวยผม6,000สะใจอีหลีมาบ้างนี้ <laughs> สะใจกับซื้อรางวัลมันไม่เข้าอ่ะท่านผู้ชม โอ้โหมันน่าหัวร้อนนะซื้อรางวัลไม่เข้าเบ็ดแบบนี้แตกดีกว่าอีกหน่อยไหมเอาเรียบร้อยผมมาอีก1,400แตกไปดี1,500เป็นยังไงล่ะกำไร10,000ไปเลย สะใจอีหลีว่ะ รางวัลรวมนะครับเราได้มา12,000นะครับเราในการเข้ารางวัลแบบฟรีๆในราคา100นะครับเนาะอ่ะ โอ้ยเบ็ดเกินไปเหลือ14,000จ้อยท่านผู้ชมไม่เป็นไรครับผม14,900ก็เท่ากับ15,000แล้วท่านผู้ชมอ่ะก็ขอหนีเลยแล้วกันนะครับเนาะเกมนี้แนะนำไม่ต้องซื้อ future ท่านผู้ชมคือ bet เอาเองผมว่ามันเข้าดีกว่านะเอาจริงนะเกม Lucky Neko นะครับเนาะอ่ะก็หนีเลยแล้วกันท่านผู้ชมก็ไปหาเล่นเกมอื่นดีกว่านะครับเนาะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในเกมต่อไปนะครับเนาะไปกันครับไปสวัสดีครับ